นี่ครับกำลังซ้อมนะฮะ นี่ฮะ
ต่อยอย่าบ่นดึงต่อย
ปุ๊บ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 โอ้โหนะฮะ นำทีมโดยคุณหมอพลอย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้สยามแหกโค้งมาแล้ว สยามแหกโค้งมาแล้ว สยามขอต้อนรับสู่บรรยากาศนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูการซ้อมช้างนะครับนำทีมโดยคุณหมอพลอยนะครับ แล้วก็ควานช้างนะครับวันนี้นะฮะ ครับตอนนี้กำลังตั้งแถวเนาะ มาดูการซ้อมช้างครับทุกคนครับ การฝึกช้างวันนี้เป็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์มาดูกันครับ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมแล้วก็ ทีมควานก็กำลังทยอยมา กำกับโดยคุณหมอพลอย มาแล้วฮะ เริ่มนะครับเริ่มการซ้อมแล้วนะ นี่ครับกำลังซ้อมนะฮะ นี่ฮะ ปุ๊บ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 โอ้โหนะฮะ นำทีมโดยคุณหมอพลอย ซึ่งโอ้โหโอ้โห โอ้โหสยามแหกโค้งมาแล้ว สยามแหกโค้งมาแล้ว สยามแหกโค้งมาแล้ว โอ้ โอ้โห สยามแหกโค้งมาแล้วฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับทุกคนครับ โอ้โหโอ้โห อลังการมาก เอ้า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  ครับวันชายาวิ่งไล่นะ อ่า เมื่อกี้คุณหมอพลอยบอกว่าอันนี้เป็นการ ทอนกำลังช้างลงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาซ้อมแล้วนะฮะ ก็ จะทำให้เขาเหนื่อยก่อนนะ พอเวลาซ้อมจริงจะได้ไม่มีความ ล้กันนะครับ ฝึกช้างครับทุกคน ก็ฝึกควานนะครับตอนนี้ฝึกควานแล้วนะฮะ ออกกำลังกายวอร์มก่อน ก็ถือว่า อันนี้อีกหนึ่งรอบเนาะหลังจากเมื่อรู้สึกว่าจะเป็นเดือนที่แล้ว ก็มีการฝึกความพร้อมของควานแล้วก็ช้างนะครับ วันนี้ใช้ช้างทั้งหมด 6 7 8 9 9 เชือกนะฮะ ไมโลจะแสดงด้วยหรือครับโอ้ผมจำชื่อไม่ได้ครับเยอะ ตอนนี้รู้จักพลายสยาม กับงาทอง เท่าที่จำได้ หมอพลอยไม่ใช่โทรโข่งมากเลยครับอ๋อหมอพลอยเสียงชัดเจนครับผม นะฮะ โทรโข่งไม่จำเป็นครับ <laughs>
โยกจังเลย แค่นี้ไม่ขึ้นเลยนะ
เอาตอนนี้ก็ กำลัง วอร์ม คุณออมลงมาแล้วครับตอนนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ ให้ช้างนอนลงนะครับ แล้วควานก็จะวิ่งนะครับ นี่ครับฝึกควานฝึกควานนะครับวันนี้ นี่ครับกำลังฝึกนะฮะ ต่อไปจะเห็นควานวิ่งนะฮะ ก็เคยลงไปรอบนึงแล้วครับการฝึกช้างนะครับ ลองไปดูในช่องมานาสตอรี่ได้ วิ่งนะครับ หมอพลอยนำทีมวิ่งนะฮะ ปวดหลัง นี่ฮะ วิ่ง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  นี่ครับกำลังวิ่งนะฮะ หลายคนก็หอบแล้วตอนนี้ อ้าวอ้าว ที่มานามีอยู่เชือก เป็นสีดอครับผม เป็น สีดอนะครับ ไม่ใช่ช้างพังนะครับเป็นสีดอนะครับลูกน้ำ นี่นะครับฝึกช้างฝึกช้างอ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการฝึกช้างรอบเย็นครับทุกคน หมอพลอยเก่งจัง ครับผม อยู่กับช้างมาแต่เล็กฮะ
ขึ้นช้างขึ้นช้างนั่งหายใจ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก อย่าหายใจออกอย่างเดียวนะ
จะขาดใจกันเลยนะที่เนี่ยมันซ้อมมันโหดร้าย นะ ที่เนี่ยกระช้างไม่ค่อยโหดอ่ะแต่อาควานนี่โหดมากล่ำลือเลย
ไปขบวน แปรขบวน นี่ก็เป็นการฝึกช้างครับทุกคน ฝึกช้างต่อไปเป็นฝึกอะไรพุ่งหอกนะครับ ใช่ไหม เราจะได้ว่า ช้างที่นี่เชื่อฟังดีมากนะฮะ เชื่อฟังดีมาก ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ พี่กองถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบแกยังไม่รู้นะแกยังไม่รู้เพราะว่าแกเพิ่งมาอยู่ แกเพิ่งมาอยู่นะครับ ก็ยัง ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นนะครับ นี่ก็การฝึกช้างฝึกช้าง น้ำชอบเชือกงาสั้นใหญ่นะคะอยู่หน้าชุดสีฟ้า ชุดสีฟ้าสั้นใหญ่ อ๋อนี่ งาทอง นี่พ่องาทองนะฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่จะคล้ายๆกันงาทองอยู่ด้านโน้น อันนี้จะเป็นเจ้าอะไร คล้ายๆงาทองใช่ไหมใช่ไหม เอองาทองงาทอง <laughs> งาทองงาทอง เออต้องจำหน้าควานนะครับ แต่ควานหุ่นเหมือนกันเป๊ะเลย นะฮะควานที่นี่จะหุ่นจำม่ำนะฮะ หาคนผอมได้ยาก ต้องดูหน้าควาน งาทองครับเชือกนี้งาทอง เอานะครับ ต่อไปซ้อมกันเดินนะฮะ ซ้อมการเดิน
เราได้ยินเสียงคอคนที่สองค่อยกระดิกขาใส่
อันนี้ซ้อมการเดินนะฮะ
ไม่ต้องรีบ
อลังการมาก
อย่าทำลายเสียงกลองอย่าทำลายเสียงกลอง
ปวดท้องก็หยุดไม่ได้นะฮะ ต้องปล่อยเลย เพราะเป็นการฝึกให้เกิดความพร้อมเพรียง ที่นี่ก็มีช้างงาทองเหมือนกันนะชื่องาทองเหมือนกัน นี่ฮะ ฝึกเดิน ก็มีชาวบ้านมารอดูว่าชมกันได้ไหมฮะ นี่ฮะก็จะเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย ตามเสียงกลองนะครับ อันนี้เพิ่งฝึกนะยังไม่เก่ง นี่น้องใหม่นะครับที่อยู่ท้ายๆคือน้องใหม่ อลังการครับทุกคน นี่ฮะ หมอพลอยก็เอาใจช่วยครับข้ามไม่ได้ครับต้องไปให้ถึง นี่ก็เป็นบรรยากาศการฝึกเนาะ ก็จะเดินไปให้ถึงนู่นแหละฮะถึงเพื่อนข้ามไม่ได้เพื่อนถึงก่อนก็ต้องให้เพื่อนรอ โอเค มาดูอีกหนึ่งรอบ จะเดินอีกหนึ่งรอบนะถ้าที่ดู มาแล้วครับมาแล้วครับ เดินมาแล้ว อันนี้ฝึกท่าเดินยกขา เราก็เตรียมหลบกัน เป็นภาพที่สวยงามครับทุกคน นี่ฮะ จะมีงานอะไรของคุณมานา งานแสงสีเสียงอยุธยาครับงานกาชาดอยุธยา
สั่งเขย่าช้างทีคุยแล้วหัวสั่นหัวคลอน ยังกระช้างมันโง่ ดูเลยมันก็ทำได้ช้างก็เก่ง เขย่าให้มันเงียบที่สุด ให้น้อยที่สุด มันจะแสดงความเก่งกาจของช้างเรา ไปเรื่อยๆลงอย่าเพิ่งเริ่มหยุดอย่าเพิ่งรีบหยุด อาศัยเสียงกลองสร้างทักษะไป อย่าเพิ่งรีบหยุด
นี่งาทอง
ดูที่การนั่งให้มันสง่ายังไง ลองดูใครเลยใครน่ะถอยถ้าจะสั่งไปล่วงไปเลยนะ เอียงตัวโอ้ ก็ไม่ใช่ต่อยใครวะน่ะ ไก่เนี่ยมันจะล่วงช้างแล้วสั่ง
นี่เป็นสองเชือกน้องใหม่ อ้อมบอกว่าสวยงามน้องช้างฉลาดมากครับผม ต่อไปจะเป็นอะไรต่อนะครับ มาดูกัน ก็ฝึกไว้นะครับเผื่อมีงานเนาะมีงานอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้เอาไป ใช้นะครับในการ ให้มีความพร้อมเพรียงนะครับ ประมาณนั้น ต่อไปเป็นอะไรต่อนะครับ มาดูกัน เริ่มมืดแล้วต่อไปเป็นหอกนะครับ ฝึกหอกนะ จะยิงไปที่เป้าด้านนู้นนะครับ จับหอกไปโยน ปึ้งปึ้งด้านโน้นเนาะ
ในบ้านเนี่ยตรง